สวัสดีครับ คลิปนี้นี่พี่น้อง กีซียูก็จะ เอาของฝากจากสุรินทร์นะครับเป็นข้าวเกรียบ ไพฑูรย์แล้วก็ ข้าวแตนแม่สุพรรณนะครับนี่ ที่สำคัญ มีเสื้อไปด้วยสองตัวนะให้พี่บ่าวกับแอดในอันนี้คือ เสี่ยเขาไม่รู้ว่าเรามีเพื่อนตรงนี้เสี่ยเขาให้เรามาสี่ตัวเนาะเห็นเราไปสี่ตัว
เห็นเราไปสี่ตัวประสัน
เอก เอ้ย ขอไปเห็นเราไปสี่คนเสี่ยเขาก็เลยให้เรามาสี่ตัว
อืม อ่า
ทีนี้เอกกี้ซียูก็เลย จะมาแบ่งเพื่อนๆ คนละตัวนะครับเสื้อคนละตัวนะครับ อ่าแล้วก็ เป็นเสื้อของ นะครับ เสี่ยตี ข้าวเกรียบกุ้งไพฑูรย์นะครับ เราก็แบ่งๆกันใส่เนาะเราก็ได้กันสองคนแล้วนะครับเสี่ยเขาก็มีน้ำใจใจดีนะครับเราก็ ขอบคุณเสี่ยตีไว้ด้วยนะครับณทีนี้นะแล้วก็ ส่วนเสื้อนี่อันนี้พี่น้อง ต้อง
เป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เพื่อนไว้
แอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้ อันนี้ไม่ได้อยู่ใน ในโปรแกรมของเรานะครับ
ในเซ อ่า
อันนี้เป็นนอกเหนือจากที่อ่า ที่เราซื้อมาฝากเดี๋ยวเรา ค่อยให้เขาที่หลัง ส่วนอันนี้ก็คือข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบข้าวแตน อันนี้คืออะไรนะ
ขนมพิง
ขนมผิงเนาะป๊อปคอร์นแล้วก็ถั่ว
อ่า
นะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะ
โอเค
อ่ะเจ้าขับรถไม่ไง อ่ะไป
<laughs>
นะพี่น้องตอนนี้เราก็ จะเอาขนมนะครับ ไปเซอร์ไพรส์นะครับทีมงานของเรานะครับมาถึงบ้านก็ จะแจ้งธุระบางอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปเจอกัน นะครับทางโน้น ปึ๊บ อ่าไป
ไปแล้วนะ
ไปไป เดี๋ยว รีบปฏิบัติภารกิจเพราะว่า ช่วงบ่ายจะมี งานแห่สงกรานต์ อยู่ที่บ้านนะครับหมู่บ้านในหมู่บ้านเนาะเดี๋ยวจะไปร่วมงานอีกนะครับ เราจะแจ้งเรื่องข้าวเกรียบให้มาเรียบร้อยก่อนพี่น้องนะครับสงสัยพี่บ่าว รอกินแล้วพี่บ่าวเห็นคลิปแล้วบอกว่า เมื่อไรจะมาเมื่อไรจะมา <laughs> เด็กชายบ่าวไทโซ่หน้าเมื่อไรจะมาว่าสั้นพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรีบเอาไปให้นะครับเออ อุ๊บอ่า อ่าโอเคตอนนี้โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้สั้นๆเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย